สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าก้อนอันเนี้ย สามารถเอาไปทำอะไรได้อีกนอกจากประตูแล้วก็ ที่เราเผาอะ เราก็จะนำไปเผาแล้วน้องก็จะกลายเป็นก้อนแบบนี้นะ พอเป็นก้อนแบบนี้เราก็สามารถทำประตูทำหน้าต่างทำบ้านได้นะทุกคน แต่เป็นบ้านอิฐแดง เราก็เอาถ่านเป็นเชื้อเพลิงได้ ถ้าเราขุดแค่ก้อนเดียวได้ถึงห้าเซลล์เลยนะทุกคน แล้วเราเวลาเราเผาเราก็จะได้ห้าก้อน เสร็จแล้วเราก็มาที่คราฟ แล้วเราก็เลือกเลย นี่ ถ้าจะทำบ้านก็จะใช้หลายก้อนหน่อยนะทุกคน ประมาณเก้าก้อน อันนี้ทำเป็นแบบทางลงก็หกก้อน ประตูหกก้อน จะได้สามบ้าน แต่ที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือ นี่ ใช้ก้อนอิฐแล้วก็ขนไก่แล้วก็ไม้หนึ่งด้ามนะทุกคน เราจะทำหนึ่งอัน แล้วเราก็ ทำอะไรได้ ทุกคนมันเอามาทำอะไรได้เราอยากรู้เนี่ย อ๋อ ปัดเหรอ ปัดเหรอ ปัดแล้วมันไม่เห็นมีอะไรขึ้น แค่นี้เหรอ ทุกคนเอามาปัดกวาด โอ้ กวาด เอามากวาดนะทุกคน ใช่เหรอ ใครรู้ว่าเอาไปทำอะไรช่วยบอกเราหน่อยนะ คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะทุกคน เออ เนี่ยก็กวาดนะทุกคน กวาด ปัดกวาด ใช่เหรอทุกคน หรือว่าทำได้แค่นี้จริงๆ งงมาก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ มาด้วยนะทุกคน ใครรู้ว่าไปทำอะไรได้บ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ